คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวัน พุธนะครับที่ 29 นะครับธันวาคมพ.ศ. 2567 นะครับกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขออีกคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดา สำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับ เดี๋ยวมีธูปนะครับเดี๋ยวจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 29 พฤษภาคม พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ